สวัสดีครับ
มากเดี๋ยวมีเหลือง
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นไมค์ครับนะครับ
บะหมี่เหรอคะ
ไม่ใช่คนปากใต้เรียกหมี่เหลือง
โอเค
อ๋อ นี่แต่งงานกันมา3 ปีแล้ว
ไปเลยเดี๋ยวขอ เบาเสียงหน่อย
ป่านนี้แล้วยังหึงอีกเหรอคะคุณบุ๋ม
เบาเสียงเบาเสียงสิวะเบาเสียงสิ
ก็เคยบอกเขาไปว่า กันวันตาย
อืม
ดังนั้นวันไหนที่ไม่รักกันก็ต้องตาย
ไอ้เหี้ย
แม่เบาหน่อยดิ
รักหวงหึงโหดเนี่ย
อ่าโหดใช่ไหม
ชัดเจนค่ะชัดเจนเป็นคน
ชัดเจน
จ้ะ
ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วก็จะบอกเขาตั้งแต่แรกก่อนคบกันอยู่แล้วว่า
มาโอเค
ขี้หึงมากนะ
ผมก็ไปเล่นมานอกรอบนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาตีความคำว่าขี้หึงมากนะระดับ
อย่าว่าผม
อ่า
ระดับไหนตอนนั้นคุณเอกเขา
โอเคมา
คนปกติ
ไป ก่อนอื่นผม
อันนี้ก็
อันนั้นปกติไหมคะ
จะ ทำอะไรดี
ไม่ปกติเลย
ทำอะไรดี
แค่ขนาดแอร์โฮสเตสเขาสาธิตการใช้อุปกรณ์
ปลูกข้าว หาข้าว
ใช่
ยังไม่ได้เลยทำไมอะคะ
เขาต้องให้ดูนะครับ
ใช่ต้องดูต้องสนใจ
เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
คือขึ้นเครื่องกันทุกสัปดาห์นะคะแทบจะทำท่าเป็นอยู่แล้วว่าจะดูอะไร
อ่า
ทำอะไรดีนี่
นักหนา หลับๆไปเดี๋ยวตอน
หลับตาไปห้ามมอง
ค่ะเดี๋ยวตอนมีเรื่องเดี๋ยวช่วยเองไม่ต้องห่วง
นะคะแล้ว
มีอย่างนี้ด้วย
แมนมาก
แทนที่เราจะดูแอร์โฮสเตสเขาสาธิตเราหันกลับมามองกันมาว่า
เมื่อเขากำลังกดสิวผมอยู่ครับ
กดสิว
ชอบกดสิวบนเครื่องบินเขาบอกว่าแรงดันอากาศมันช่วยให้กดง่าย
จริงเหรอคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่หรอกมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาว่างๆของเราที่เราสามารถสำรวจหน้าก็ได้
ไม่อะเรียกร้องความสนใจแน่เลย
เปล่าเปล่า
มองก็ไปมองแอร์โฮสเตส
เปล่าเปล่าเปล่าติดนิสัย
ติดนิสัย
ติดนิสัยแบบชอบกดสิวเขาอย่างเดียวเลยอะ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
เพราะตัวเองเป็นคนไม่มีสิวไง
ชอบล้วงแคะแกะเกา
มีอะไรอีกที่ห้ามแล้วเอกพยายาม
มีอะไรอีกไหม
ห้ามเหรอครับ
ป้องกันอะไรครับ
ทุกอย่าง
ที่ห้าม
เขาห้ามทุกอย่าง
ฮะ
อ๋อผมรู้แล้วจะทำอะไรดี
จบเลย แล้วได้ยินว่าเป็นเทรนเนอร์เนี่ยให้ใครก็ไม่ได้
ตัดไม้ไงครับ ตัดไม้ไม่ตัดดีกว่า
เทรนเนอร์ออกกำลังกายเนี่ย
ไปหาถ้ำดีกว่า
ต้องเลิกเป็นนะครับ
เลิกเป็นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แค่ถ้าจับแขนอย่างเงี้ยจับแขนเงี้ยเขาก็ต้องมาคอยจับต้นแขนให้ว่าเออดู
หาถ้ำหา
ว่าถูกต้องไหมอะไรไหม
หมายถึงผู้หญิงนะแต่ถ้าผู้ชายล่ะผู้ชาย
ถ้ำหาถ้ำ
ผู้ชาย
ก็ไม่ได้เหรอ
ผู้ชายได้ค่ะ
อ๋อเป็นเก้งกวาง
เอาแล้วไม่กลัวผู้ชายเป็นเก้งกวางบางชะนี
อ๋อไม่เป็นไรอย่างน้อยยังเพศสภาพยังไม่ค่อยดูน่าเร้าใจสักเท่าไหร่
รู้ได้ยังไงว่าเขาไม่เรา
เพศสภาพ อ่า
เอ๊ะ หรือยังไง
เจอแล้ว
ถ้า
รีบเลย
เป็นพวกเพศที่สามเขาจะชอบครับเขาก็ปล่อยไว้
ปล่อยเลย
ค่ะปล่อยให้ลวนลาม
ปล่อย
ปล่อยให้ลวนลามแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้
คือมองก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้คุยก็ไม่ได้สมมุติว่าถ้าเกิดอยู่ในยิมเนี่ยแล้วเขากำลังคุยกับสาวอยู่บุ๋มจะเดินเข้าไปเช็คเลยว่าคุยเรื่องอะไร
อ่า ค่ะ
เฮ้ยเจอเหล็กเดี๋ยวค่อยมาขุด
ถ้าไม่คุยเรื่องยิม มีเรื่องแล้วห้ามคุยนานก็ไม่ได้เพราะถือว่ามีลูกน้องฉันอุตส่าห์มีลูกน้องกันแล้วมีลูกน้องเพื่อไว้คุยเรื่องคลาสกันแล้ว
อ่า
เป็นเจ้าของยิม
ใช่ดังนั้นคุณก็ปล่อยให้ลูกน้องคุยสิดังนั้นจะจ้างทำไมเป็นเรื่องที่เราตกลงกันตั้งแต่แรกก่อนที่จะมียิมว่าฉันมียิมเพราะฉันไม่ต้องการให้คุณไปตระเวนออก
ลูกน้อง
นี่มัน
กำลังกายที่ฉันเช็คไม่ได้ว่าคุณไปที่ไหน
ไอ้ยา
ฉันมียิม เพื่อให้รู้ว่า คุณอยู่ที่นี่
อ่า
แต่มียิมไม่ใช่เพื่อให้ไปโดนตัวคนอื่นถ้ารู้ว่ามีคุยกับผู้หญิงกูเผายิม
อย่า
ยิ้ม
นี่ไง
ยิ้มตัวเองเลยนะ
ยิ้มตัวเอง
เออ
ผมมีเรื่องจะสารภาพค่ะ
ว่า
วันนั้นคุณบุ๋มน่าจะจำได้เราไปงานกันที่จังหวัดน่าน
ค่ะ
นั่งรถตู้จริงไม่ได้นั่งสองต่อสองอะค่ะก็นั่งกันไปนี่แหละ
เดี๋ยวถ่านค่อยขุด
บุ๋มไปด้วยป่ะ
เขา บุ๋มไปด้วย
ไปเอาเหล็กก่อน
เอาบุ๋มไปด้วย
แต่เขาจะไม่ยอมคุยกับมนุษย์ผู้หญิงคนไหนเลย
เหล็กเป็น แร่ที่สำคัญที่สุดในจักรวาล
ทำให้เราเข้าใจว่า
ทำให้เราเข้าใจผิดว่าแฟนพี่บุ๋มหยิ่งว่า
หรือเปล่า
ยโสโอหังมาก
ไม่ยอมคุยกับเราไม่ยอมมองด้วย
เปล่าจริงๆไม่ใช่ยิงเก็บกดอยู่
เราก็แบบอุ้ยทำไมไม่ยอมแบบคือเราก็จะพยายามที่จะให้เขารีแลกซ์เหมือนเขาแบบเกรงอะไรอยู่ตลอดเวลาเหมือนเครียด
มันคือเขาคงคำนวณมาแล้วอะค่ะว่าระหว่างการได้คุยกับสาว3วินาที
ค่ะ
กับมีเรื่องอีก3ปีเขาคงคิด
ไม่
คือเป็นคนไม่ค่อยสนทนากับใครอยู่แล้วครับ
อืม
คือไม่ว่าจะผู้
เงียบๆอยู่แล้ว
ด้วย
หญิงผู้ชายก็เถอะถามว่าถ้าไปแต่กับบุ๋มเนี้ยคือไปเพื่อไปกับเขาแค่นั้นแหละ
อืม อ่า
แต่ถ้าไปคุยกับใครไม่ค่อยคุยอะครับ
แต่ถ้าใครได้เห็นภาพที่ฝนเห็นที่เวลาเขาอยู่กันสองคนนะคะเหมือนโลกทั้งโลกนี้มีแต่เขาสองคน
มีสองคน
เขาจะแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งจะบีบสิวปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเขาจะงุ้งงิ้งกันเขาจะแบบน่ารักมากอ่ะ
เอ้าคู่อื่นเขาไม่เป็นกันเหรอ
ไม่เป็นไม่
ไม่เป็น
เอ้าจริงเหรอ
เป็นไม่ขนาดนั้น
ไม่มีใครก็อะไรอย่างนี้หรอก
จริงเหรอ
อ่ะจริงจริง
โลกนี้มีแต่เรา
ใช่ค่ะทำให้
เพราะว่าเวลาอยู่บ้านโลกนี้มันมีหมามาอยู่ด้วยไง
อ่า
มันก็ได้อยู่สองคนไงดังนั้นพออยู่ข้างนอกก็เลยกลายว่าอยู่กันสองคน
อืม
ทำให้ฝนเข้าใจว่าเนี่ย
เข้าใจผิด
คุณเอกหยิ่งยโสอะไรนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่เจอคุณเอกที่ไหน
ยิงอ่า ให้เข้าใจ
ให้เข้าใจนะครับว่าคุณเอกไม่ได้หยิ่งยโสครับเมียดุครับ
ค่ะ ไม่ได้ยิงนะ เออ
จบ
ไม่ได้ยิงแค่ไม่อยากมีเรื่องกับเมียไม่อยากมีเรื่องอ่ะ
เก็บถ่านไปด้วยเลยแล้วกันนะ
มีเรื่องไม่อยาก
ไม่อยาก
คือเพราะเราก็เตือนเข้าไปบอกว่าระวังนะเวลาถ่ายรูปกับสาวอะแล้วถ้าเกิดเขาสมมติคนมาขอถ่าย
มีเรื่อง
อ๋อใช่เรื่องนี้แหละ
รูปอะ แล้วเขาก็ต้องยืนพอเขายืนปุ๊บแล้วเขาต้องเอียงเพราะเขาสูง190 ใช่ไหม
เออเรื่องนี้แหละ อ่
แล้วไง
คะพอสูง190แล้วเขาต้องเอียงเนี่ยพอดูเอียงหน่อยมันดูดิดหนมไงแล้วถ้าเกิดใครไปขึ้นในเฟซนี่ไงฉันรู้จักพี่เอกมาก่อน
า ต้องโน้มใช่ไหม
เป็นเรื่องไหม
มี
มีข่าวไหม
มี
มีแล้ว
ดังนั้นเรา
เรื่อง
มีแล้ว
กันไว้ก่อนดังนั้นก็เลยบอกว่ายืนให้ตัวตรงที่สุดอย่าเอียง
แล้วถ้าเขาเอียงมาล่ะ
ถ้าเขาเอียงมาไม่เป็นไรแต่เราต้องดูพฤติกรรมฝ่ายเราว่าฝ่ายเราเป็นยังไงแต่ถ้าเอียงปุ๊บ1องศามีเรื่อง
อ๋อ ห้ามเอียง โอ้
มีบรรดาป้าๆค่ะหนูก็ไม่กล้าว่าป้าเขาไงพอเจอหน้าปุ๊บว้ายสามีคุณบุ๋ม
เออเออ
นี่อ้าวอย่างนี้อย่างเงี้ย
เออ
นี่
คะ
อันนั้นคือฉันก็ห้ามไม่ทันเพราะป้าเขาแรงเยอะกว่า
นี่ตัวขนาดนี้ยังสู้ไม่ได้
เดี๋ยว
ในลิฟต์เลยอ่ะเจอกันในลิฟต์อย่างเงี้ยแต่บุ๋มไม่หึงป้าๆเขาเราคิดว่า
เหรอ อ๋อ
ให้ความสุขแกบ้าง
นี่ขนาดไม่หึง
ใช่ไหมนี่ค่ะไม่ถึงนะ โอ้
มีให้บ้างแต่ต้องดูว่ารุ่นนั้นแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
เวลาไปกินข้าวนอกบ้านโอเคต้องเปิดภัตตาคารให้เพื่อนๆมานั่งดูแล้วมีกล้อง
ส่องว่า
จับอยู่
อ๋อ
ทำอะไรอยู่
ภายในหรือ
เวลาเขาไปกินข้าวเหรอคะสมมติว่าวันเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวกับเพื่อนหรือกับทีมเทรนเนอร์นะ
Oh fucking
ครับ
ถ่ายรูปมา
bitch.
ต้องนั่ง
อ๋อถ้าถ่ายรูปเขาก็นั่นได้ว่ากล้อง
อ่ะ
กับเพื่อน
อืม
นั่งกับลูกค้าอ่ะ
ไป กลับบ้าน
คุยกันอยู่ไหนอ่ะถ่ายรูปเพื่อนจะรู้แล้วมากูถ่ายให้
เจอ
เพื่อนรู้แล้ว อ่ะถ่ายให้อ่ะถ่ายอ่ะถ่ายข้างหน้าถ่ายเพื่อนข้างๆส่งไปถาม
แล้วด้านซ้ายล่ะ
แล้วด้านซ้ายล่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายขวาถ่ายด้านหน้าถ่ายด้านขวาไปแล้วแล้วด้านซ้ายอ่ะ
ไม่เขาติด โอเค แต่
หันไปถ่ายกำแพงให้ดู
ไปกลับทำเดิม
ข้างๆเป็นส้วมอะไรเงี้ย
ต้องถ่ายกำแพงเพราะไม่งั้นเนี่ย
กำแพง
กำแพง
ให้ดู
จะไม่งั้นจะไลน์วิดีโอคอลละ
อ๋อ
เฮ้ยมีเหล็กอยู่บน
ถ้าลูกส่งมาช้าจะไลน์วิดีโอคอล
ทำไมต้องขนาดนี้แสดงว่าเขาเคยออกนอกลู่นอกทางทำไมถึงต้อง
ไม่นะ what the fuck มาก
ก่อนแต่งงาน
ดาว
นี้
คือสมัยก่อนเรารู้ประวัติเขาอะว่าเขาไม่ธรรมดา
อืม
ดังนั้นเราเลยป้องกันไว้ก่อน
ไม่เอา
อ๋อ
เฮ้ยมีทอดอยู่นี่หว่า
โอ้โห มากมายขนาดนี้นะครับทำให้เราเกิด พุทธิไอเดียขึ้นมาว่า
ค่ะ
เราจะทำยังไงกับคุณบุ๋มดีครับ เรา ไปซ่อนกล้องครับ การซ่อนกล้องนี้เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เอง แล้วเราก็ให้
เฮ้ย
นางแบบสาวสวยเซ็กซี่หนึ่งคน มาเดินอยู่ในห้องแต่งตัวเดียวกัน
อืม
เพื่อจับภาพและอากัปกิริยาของคุณบุ๋มรักหึงโหดแบบนี้ว่ามีอากัปกิริยาอย่างไรดูนะฮะสาวสวยคนนี้เดินอยู่รอบๆนะครับแล้วก็พยายามให้คุณเอกทำอะไรสักอย่างโดนเนื้อต้องตัว
เฮ้ย
เออ
ในขณะที่กล้องจับภาพคุณบุ๋มอยู่ครับดูครับ
นั่น ไม่อยากอยู่ตอนฝนตกเลยว่ะ
เสื้อหลุดครับขอ
น้องเขา ระวังตาตัวนี้นะครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ที่เหลือก็ทำทอด
ได้
เดี๋ยวพี่ติดให้เดี๋ยวพี่ติดให้ คือตั้งใจจะไปรัดคอเขาว่างั้นนะ
ไม่ได้
จะไปรัดเอก
ขอโทษครับ
อุ้ยแสบมากเลยอะรายการเนี้ย
ไม่เป็นไรก็ได้ครับผมเป็นคนไม่ดี
เอาแล้วดาบกูแหละ
ต่อไปเป็นคนไม่ดีแล้วไม่ช่วยอะไร
ดาบ ชิบหายเลยดาบหาย
<laughs>
อะไรก็แค่มองเฉย
เออ
น่ากลัวมาก
มองนิ่งๆอ่ะ
ๆอ๋อเหรอ คือเวลาเป็นคนเวลาโกรธเวลาจะอะไรเงี้ยจะเป็นคนหน้านิ่งๆนิ่งๆไปเลยไม่พูดไม่อะไรดีกว่าเพราะรู้ว่าถ้าพูดมาด่าแน่
โอ้ย
หยอดตาหยอดตาหยอดตา
เออ
ตาร้อนไง
ตาร้อนบอกตาร้อน
ตาร้อนตาร้อนหยอดตา
เออเออ
ตาร้อน
คอนแทคเลนส์
เออ
มึงตาย
<laughs> กำลังสะกดอารมณ์อยู่อ่ะ
พูดอยู่ในใจ มึงตาย
ไม่ใช่ไม่ไหน ไม่บอก ก็ด้วย ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่บอก เขาดีเลยเขาว่ายังเลย
งอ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 
งองอ งอ
คนมา
เจอ
เอา เอาละครับ
โอเค
ต้องง้อกันมาก
เหล็กออกมาให้หมดก่อน
สายง้อด้วย
คือ อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับคือเรารู้อยู่แล้วไม่ต้องกลับไปทะเลาะกันที่บ้าน
เออ
คุณเอกให้ความร่วมมือกับเรา
ค่ะ
ร่วมมือดีมากเลยค่ะ
ครับผม เพราะว่าเราห่วงมากเพราะว่าเดี๋ยวคุณเอกกลับบ้านแล้วจะสิ้นชีวิตเท่านั้นเอง
โอเค ไปลงทำต่อ
เราห่วงมากก็เลยพยายามที่จะให้มีสักขีพยานเขาอิดเอื้อนมากนะครับเขาบอกอย่าเลยครับเพราะว่านรกมีจริงครับ
เออ อืม อ่า
บอกว่านิดเดียวนิดเดียวนะฮะแล้วเราก็เชิญนางแบบคนนี้ฮะอ้าวเพื่
อ่า
อเป็นพยานหลักฐานนะเชิญน้องสโนไอซ์ฮะเมื่อสักครู่นี้ครับโน้นอยู่ฝั่งโน้นนะครับมานี่
ค่ะ จ้าน้อง
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ทางนี้มาทางนี้
อย่าไปนั่งฝั่งโน้นไม่ได้
ไหนไหนตรงไหนที่พี่บุ๋มติดให้ตรงไหน
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อุ้ยรัดคอมากเลย
แต่ตอนแรกที่น้องเขาจะให้ คุณเอกติดเสื้อใช่ไหมคะแล้วก็ไปให้พี่เคผู้ดูแลติดเสื้ออีกคนหนึ่งอ่ะคือเราเองอ่ะยังไงเป็นผู้หญิงต่อให้เราหึงขนาดไหนอ่ะเราก็ต้องปกป้องผู้หญิงโดยการที่ไปติดเอง
ครับ ครับ จะไปรัดคอเขาก็บอกเถอะ
จบ ไม่ใช่
ใช่ป่ะมัน
ไม่คือแต่ต่อให้เกิดอะไรขึ้นบุ๋มก็ยังปกป้องผู้หญิงอยู่เพราะว่ามันความรู้สึกคือจะเป็นเขาจะเป็นพี่เคหรือเป็นผู้ชายมันไม่ควรโดน
อ่า
ไปถูกเนื้อต้องตัวอย่างนี้ไม่ได้
เขา
อย่างเงี้ยได
ไม่ควร้โดนแต่ผู้หญิงด้วยกันไม่น่าเป็นไรอย่างเงี้ย
อ่า จริงแล้วก็คือไม่ได้โทษทางนี้แต่โทษทางโน้น
เรา เวลาถ้าเกิดจะหึงยังไงบุ๋มเคลียร์คนของเราดีกว่าค่ะ
อ่า
จะไม่ใช่แบบประเภทแบบสมมติมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไปตบผู้หญิงก่อนไม่ใช่
ไป
โอเคหนูปลอดภัยแล้วลูก
กลับบ้าน
เห็นบอกว่าน้องสโนไอซ์นะฮะ
ค่ะ อ่า
พยายามอยู่ค่อนข้างนาน
ค่ะ
ทะเบียน7075ค่ะ7075หรือ76เอาเหรอถ้างั้นก็ 7076อะค่ะ
หมู เขาต้องการเนื้อหมู
ถาม เออน่าจะใช่มั้ง7076จริงเนาะแป๊บนึงค่ะ7076จ้าจ้า <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนึ่งทอพุเท่าสบรศรี7076จ้าหนึ่งทอพุเท่า สบรศรี7076จ้ะแล้วเขาว่าไงมั่งอ่ะ อ๋อเขายังไม่ตรวจสอบใช่ไหม อืมอืมอืมได้ได้ได้จ้ะ เออได้ได้จ้ะ จ้า
ไม่ เขาต้องรออีกชาติหนึ่งใช่ไหมเนี่ยกว่าจะเสร็จ
เป็นเพียงการแสดงนะครับเป็นการเตรียมของเราระหว่างอะไรนะทีมงาน
เพียงการแสดง
<laughs> กับคุณเอกนะฮะอย่าไปอะไรมากมาย
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วนะ
รอดตายแล้ว
รอดตายแล้ว
สบายใจแล้วนะ
ค่ะ
แล้วต้องอะไรกี่ดอกอะตะกี้นี้ต้องเข้าไปต้องกี่ดอกเมื่อกี้กี่ดอก
คือถ้าความเป็นจริงเขายังไม่หายหรอกครับถ้าความเป็นจริงนะแบบชีวิตปกติแค่นั้นไม่หาย
ไม่หาย
ไม่หายครับเรื่องใหญ่มากเรื่องนี้ใหญ่มากแต่ด้วยความที่ต้องถ่ายรายการต่อไง
ใหญ่มาก
ผมก็ที่กระซิบข้างหูเขาอะบอกว่าเดี๋ยวไปง้อต่อถ่ายรายการก่อน
ผมก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
สายตาแบบ
อยู่